สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับกับผมแม็กธนพัฒน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องอสมของเราเนื่องจาก แอป สมาร์ทอสม มีการอัปเดตกันอีกแล้วนะครับเป็นเวอร์ชั่นอะไรที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับนะครับแอป สมาร์ทอสม นะครับมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่อีกแล้วหลังจากที่มีการปิดปรับปรุงนะครับ เรื่องการยืนยันตัวตนแล้วก็เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.3.0 ตอนนี้มีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับเป็นเวอร์ชัน 2.3.3 แล้วนะครับของใครถ้า เพิ่ง อัปเดตไปนะครับ รีบเข้าไปดูตรงที่บัญชีผู้ใช้โดยด่วนนะครับว่า ตอนนี้ สมาร์ทอสม ของท่าน เป็นเวอร์ชัน 2.3.3 หรือยังนะครับหรือว่าของใครยังเป็น 2.3.0 อยู่หรือของใครขึ้นมาเป็น 2.3.2 แล้วนะครับ ถ้าของใครเป็น 2.3.0 หรือ 2.3.2 ก็ไปอัปเดตให้มันเป็น 2.2.3 ซะนะครับเพราะว่าตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดคือ 2.2.3 นะครับเพื่อการใช้งาน ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา บอกแล้วนะครับว่า เวอร์ชันนี้ มีการปรับปรุงการใช้งานของแอปนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปรับปรุงการใช้งานตรงนี้ เป็นในส่วนของตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าเข้าไปดูในส่วนของ รายงานต่างๆนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำและ เราก็ยังเจอปัญหาอยู่อย่างเช่นแบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพ นะครับที่มีพี่น้องอสมของเรายังเจอปัญหาเกี่ยวกับการใส่ ชื่อ นะครับเข้าไปในบ้านที่ดูแลเพราะว่า ใส่เข้าไปไม่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นอสมใหม่นะครับที่มีปัญหาอสมใหม่ที่เข้ามาแทนอสมเก่าที่ปีที่แล้วอสมเก่าคนนั้นคนที่ออกไปได้ทำ นะครับทิ้งเอาไว้ก็คือเอารายชื่อผู้คนที่ดูแลเนี่ย เข้าไปในเครื่องเก่าแล้ว พอเปลี่ยนเป็นอสมใหม่ที่เข้ามาดูแลแทนก็เอารายชื่อเนี่ย เข้าไปอยู่ ในแอป Smart อสมไม่ได้เพราะว่ามันมี การเอารายชื่อเข้าไปแล้วแล้วก็จะเป็นในส่วนของคนที่สลับบ้านกันอันนี้ก็จะเจอเหมือนกันเพราะว่าอีกคนคือเอารายชื่อใส่เข้าไปแล้วพอสลับบ้านมา คนนี้จะต้องไปดูแลแทนก็เอารายชื่อเข้าไปไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ปัญหาที่เจออยู่แล้วก็ยังไม่สามารถ แก้ไขได้ด้วยตัวอสมเองนะครับ ผมก็ลองแล้วเหมือนกันไม่ว่าจะลองของตัวเองหรือลอง ของกับ คนอื่นๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือไม่สามารถเอารายชื่อเข้าไปอยู่ในบ้านที่ เราดูแลได้นะครับสำหรับปัญหาตรงนี้นะที่ยังเจออยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่า เราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองสอบถามหาวิธีดูให้นะว่าสรุปแล้ว พี่น้องอสมจะต้องแก้ไขยังไงแก้ไขด้วยตัวเองได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องให้ทาง โรงพยาบาลหรือสสอหรือสสจเป็นคนยกเลิกรายชื่อตรงนั้นเราถึงจะใส่ ใหม่ได้อะไรยังไงนะครับเดี๋ยว จะพยายาม หาข้อมูลมาให้นะ ว่า เราจะต้องแก้ไขยังไงไอ้ตรงนี้นะครับส่วนเรื่องของ แบบ คัดกรองผู้สูงอายุในชุมชน อันนี้ก็ยังมีพี่น้องอสมบางคนยังสอบถามอยู่นะครับว่า เอารายชื่อผู้สูงอายุเข้ายังไง คนที่ตายแล้วออกยังไงแล้วคนที่ อย่างเช่นปีที่แล้วอายุ59ปีนี้อายุ60ครบเกณฑ์ที่จะมีรายชื่อ อยู่ในแบบคัดกรองผู้สูงอายุ จะต้องเอาเข้ายังไง นะครับอันนี้ ผมเคยพูดแล้วว่า เราไม่สามารถเอาชื่อออก หรือเอาชื่อเข้า ได้เองนะครับต้องเป็นเจ้าหน้าที่ ในรพสต.เท่านั้นที่จะเอารายชื่อผู้สูงอายุเข้าไปอยู่ในระบบ3หมอให้กับเรา เราถึงจะมีรายชื่อหรือ รายชื่อของคนตายโดนลบออกนะครับเราไม่สามารถ เข้าไป ใส่รายชื่อเองได้ แม้ว่าจะมีปุ่ม ให้เราค้นหารายชื่อผู้สูงอายุ ในแอป Smart อสม ลองสังเกตดีๆนะครับจะมีให้ค้นหารายชื่อก็คือด้วยการใส่เลข ประชาชนนะครับ13หลักเข้าไป ผมก็ลองแล้วเหมือนกันถ้าใครไม่มีรายชื่ออยู่ในระบบ3หมอ ค้นหายังไงก็ค้นหาไม่เจอครับ ลองแล้ว แต่ถ้ามีรายชื่ออยู่ในระบบสามหมออันนี้ยังค้นหาเจออยู่นะแต่ถ้าไม่มีก็คือค้นหาไม่เจอนะครับค้นหายังไงก็หาไม่เจอต้อง ให้ทางเจ้าที่รสต.เอารายชื่อผู้สูงอายุเข้าไปใหม่นะครับ เราถึงจะหาเจอนะครับหลักๆนะ แล้วเรื่อง ที่ยังแก้ไม่หายบางคนก็แก้หายบางคนก็แก้ไม่หายก็คือเรื่องการเข้า ใช้งานในแอปนะครับบางคนก็ยังเข้าไม่ได้ บางคนที่เข้าไม่ได้ บอกว่าใส่เลขประจำตัวประชาชนถูกต้องแล้วนะครับ ใส่รหัสถูกต้องแล้วแต่ทำไมเข้าไม่ได้ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ใส่เลขประจำตัวประชาชน ใส่รหัสผ่านแล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมให้ติ๊กถูกตรงนั้น เราติ๊ก กดติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนั้นด้วยนะครับเราถึงจะ กดเข้าระบบได้นะครับมันถึงจะเข้าผ่านให้เรานะถ้าเราไม่ได้กดมันก็เข้าไม่ได้นะครับต้องกด ตรงช่องสี่เหลี่ยม ติ๊กถูกทุกครั้งตรงข้อความนั้นผม ไม่เคยอ่านนะว่า มันคืออะไรเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับก็เลยไม่เคยขยายอ่านไม่เคยขยายเอามาอ่านสักทีว่าที่ให้ติ๊กถูกตรงนั้นอ่ะ มันคือการให้เรายินยอมอะไรแต่เรากดเข้าไปเถอะถ้าเราไม่กดเข้าไปเราก็จะเข้าไม่ได้นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดวันนี้เพิ่งเจอ นะครับเพิ่งเจอเลยเพราะว่ามีพี่น้องอสมนะครับ คอมาทางไลน์นะครับแล้วก็คือคอมาให้ดูวิสดๆ กำลังแก้ไขให้เพื่อนอยู่โดยที่ผมเข้าไปดูก็คือคนคนนี้ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับยังไม่ได้ยืนยันตัวตน จะเข้าไปสมัคร ที่ กระเป๋าตังกระเป๋าเงินแล้วสมัครไม่ได้นะครับพอให้กดเข้าไปตรงบัญชีผู้ใช้ มันก็ขึ้นปุ่มยืนยันตัวตนเลยนะครับมันจะขึ้นปุ่มยืนยันตัวตนเลย ว่าเราต้องยืนยันตัวตนด้วย เลข หลังบัตรนะครับ แต่เขาเข้ายืนยันตัวตนแล้วเขาก็ มันก็ขึ้นบอกว่าข้อมูลไม่ตรงนะครับอันนี้ ข้อมูลไม่ตรงตรงนี้ เราจะแก้ไขยังไงดีอันนี้ผมไม่ได้อยู่หน้างานเนาะผม ก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่า ลองให้เขาใส่เลขประจำตัวประชาชนแล้วก็ไม่หายนะครับก็ไม่หายก็ยังขึ้นว่าข้อมูลไม่ตรงเหมือนเดิม แล้วให้ออกจากระบบเพื่อเข้าไปตรงที่ ลืมรหัสผ่านเพื่อเข้าไปยืนยันตัวตนตรงนั้นใหม่ นะครับก็ยังเหมือนเดิมก็ยังขึ้นว่าข้อมูลไม่ตรง นะครับเหมือนเดิมยืนยันตรงนั้นตรงหน้าลืมรหัสก็แล้วก็ไม่ผ่านนะครับยืนยันตรงบัญชีผู้ใช้ก็ไม่ผ่าน นะครับ อันนี้ ปัญหานี้นะครับ ผมไม่ได้อยู่หน้างานเนาะ ก็ไม่รู้ว่า ชื่อนามสกุลสะกดถูกจริงๆหรือเปล่าก็น่าจะสะกดถูกนะเท่าที่ผมดูในบัตรประชาชนแล้วก็ดูที่ของเขานะน่าจะสะกดถูก เนาะเพราะว่า โทรศัพท์เขาเป็นตัวหนังสือที่มันไม่มีหัวมันก็เลยดูไม่ออกว่ามันเป็นออ่างหรือจอจานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ แต่เขาก็ยืนยันว่า สะกดถูกแล้วนะครับแต่ก็ยังขึ้นว่าข้อมูลไม่ตรง ก็เลยนะครับถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้นะผมแนะนำเลย ทำตรงนี้แล้วก็ไม่ผ่านทำตรงบัญชีผู้ใช้แล้วก็ไม่ผ่าน ต้องทำยังไง ไอ้นี่เลย ลบ ถอนการติดตั้งไม่ใช่ลบถอนการติดตั้งแอป นะครับ Smart อสมออกไปเลยนะครับแล้วก็ เข้าไปโหลดมาใหม่นะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราลบแอปออกแล้วโหลดใหม่มันก็เหมือนเป็นการรีเซ็ตแอป Smart อสมใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อให้ระบบมันสมบูรณ์ขึ้นไม่มีการติดขัด นะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรยังไงไม่ผ่าน วิธีเดียวง่ายๆคือลบเลยนะครับถอนการติดตั้งออกไปเลยแล้วก็ โหลดเข้ามาใหม่นะครับมันก็เหมือนรีเซ็ตตัวใหม่ ทีนี้มันจะทำอะไรได้สะดวก ง่ายขึ้น อาจจะยืนยันตัวตน ผ่านก็ได้นะ สำหรับการยืนยันตัวตนนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าใครยังไม่เคยยืนยันตัวตนนะอยากจะรู้ว่าเรา ยืนยันตัวตนไปแล้วหรือยังให้เข้าไปตรงที่บัญชีผู้ใช้ได้เลยนะครับถ้าของใคร เข้าไปตรงบัญชีผู้ใช้แล้วมี ปุ่มขึ้นมาว่า ยืนยันตัวตนอันนี้คือคนคนนั้นยังไม่เคยยืนยันตัวตนนะครับ ก็กด ใส่รหัส หลังบัตรแล้วก็กด ยืนยันตัวตนที่เขาขึ้นมาให้ได้เลยนะครับ ส่วนใคร ที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบ ของผมแบบนี้นะครับมันจะขึ้นแบบของผมแบบนี้เลยอันนี้คือมีการยืนยันตัวตนแล้วนะครับถ้าใครเคยยืนยันตัวตนไปแล้วจะขึ้นแบบนี้หรือยืนยันตัวตนผ่านแล้วก็จะขึ้นแบบนี้แต่ถ้าใครของใครยังไม่เคยยืนยันตัวตนเข้าไปตรงบัญชีผู้ใช้มันจะขึ้นว่าให้เรายืนยันตัวตนจะมีปุ่มยืนยันตัวตนขึ้นอยู่เลยจะเขียนเลยว่ายืนยันตัวตน เราก็ เข้าไปใส่เลขประจำใส่เลขหลังบัตรนะครับ13หลักนะครับตรวจวันเดือนปีเกิดด้วยนะตรวจ คือรายชื่อมันจะมีอยู่มันจะมีชื่อนามสกุลของเราอยู่แล้ว ก็วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยเช็คให้ครบนะครับเช็คให้ครบ ดูให้ครบว่าชื่อถูกต้องไหมกับบัตรประชาชนนามสกุลถูกต้องไหม แล้วก็วันเดือนปีเกิดถูกต้องไหมแล้วก็ใส่เลข13บัตรแล้วก็ยืนยันตัวตนได้เลยแค่นี้เองนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะ หลายคนยังไม่ได้ยืนยันตัวตนแล้วก็ เข้าแอปไม่ผ่านนะครับเพราะว่า มันยัง มีปัญหาอยู่กับตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยอัปเดตและอัปเดต ตอนนี้ก็คืออัปเดตมาก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.3.3 เลยนะถ้าใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วเปิดมา เจอหน้าแรกให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนก็ ต้องใส่ตามขั้นตอนนั้นนะครับใส่เลขประจำตัวประชาชนใส่ รหัสนะครับ กดติ๊กถูกเพื่อยืนยันตอบรับอะไรของเขานั่นแหละแล้วก็กดเข้าระบบได้เลยก็จะเข้าได้ทันทีนะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าใครเข้าไม่ผ่านก็ลองดูนะครับ ยืนยันตัวตนต้องเข้าไปเปลี่ยนต้องเปลี่ยนรหัสยืนยันตัวตนก่อนไหมถ้าเข้าไปทำแล้วก็ยังไม่ผ่านก็คืออย่างผมบอกลบแอป ถอนการติดตั้งแอปออกแล้วก็โหลดใหม่แค่นั้นนะครับก็ จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องอสมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับกดไลค์ให้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับพี่น้องอสมของเรา ได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆใครที่กดไลค์ให้แล้วกดแชร์แล้วแต่ยังไม่กดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ